ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ในเกม Minecraft นะ วันนี้ผมจะมาให้ทดสอบพลัง monster นะ ด้วยซอมบี้ไฟซ็อกรินนะ ไอเอสเซราตอร์ตัวเดิม ซึ่งเราต้องสร้างสนามรบขึ้นมาก่อนนะ มันต้นตัวไหนมันจะลบบ้าง ไปดูกันนะ เดี๋ยวขอสร้างสนามรบก่อนนะ ใช้ไม้ธรรมดานะ สนามรบไม่กว้างมาก แต่ที่แน่ๆมันมีหลังคานะ เพราะว่า skeleton มันกลัวแสงแดด จะทำให้สูงหลายบล็อกนะ ห้าบล็อกเลยอ่ะ จะทำให้สูงหกบล็อก หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้ย ห้า หก ลืมท็อตนะ รวมถึงผู้เล่นด้วยนะ ที่ต้องสู้มัน ทิป ปัดท็อตก่อนนะ เผื่อมันไม่สว่าง โอเค ใกล้จะเสร็จแล้ว ดาบ ของเรานะ ปัดทร็อกมั่วๆไปเลยนะ โฆษณา เดี๋ยวนะ ไอโฆษณาเนี่ยมัน Squid Game ไม่ใช่หรอ แปลกจริง Squid Game มันดังไปทั่วเลย สนามรบ สูงหลายบล็อกเลยนะ เพราะ Enderman ตัวมันสูงนะ มันถึงได้สูงหกบล็อกนะ ไม่ใช่อะไรหรอกกลัว Enderman มันหายใจไม่ออก แล้วมันจะแพ้ซะก่อน อย่า โอเค สนามรบพร้อมเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมเรียบร้อยสนามรบ ตัวแรกก็คือซอมบี้ฟรายฮันเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ฟราย ซอมบี้ฮันเฉยๆซักลี่ ซอมบี้ฮัน ตัวไหนจะชนะ หรือตัวไหนจะแพ้ อ้าว ซอมบี้ ซอมบี้ฮันแพ้ไปนะ เออไอ้นี่ก็ตายตัว ได้เนื้อเหมือนกันเลย ต่อไปซอมบี้ฟรายพิกลิน เอ้ย นี่เลย ไอพิกนี่ไม่ตายไป ตายไป ตายไป โอ้ยอย่ามาให้ฉันทำไมนะ โอเคฮอกลินมาอ่ะ อ้าวอ้าว พอชนะ ซอมบี้ไฟ เอ่อ ซอมบี้ไฟ พิกลินแพ้ไปฮะ ต่อไปเอนเดอร์แมนหรือชาดาดาดา เอ้ยเหมือนกันแหละชาดาดาดา ต่อเอา Wither Skeleton ก่อนกัน มันโจมตีแรงอยู่ ปังปังโอ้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 อ้าว อ่า เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวคอยดูผลนะ Wither Skeleton จะตายก็ตาย นี่ สรุปก็คือ Wither Skeleton แพ้กับไอ้ไอ้เจ้า Zombify Zoglin นะ ต่อไป Ender Guardian Zombify อ่ะ เอา End Guardian ตายก่อนซะอีกนะ โอเค มามามาต่อไป Skeleton แต่ขอเดี๋ยวค่ายเจ้านี่ มันสู้กับ Skeleton แล้วมันแพ้ ตายไปซะก่อน คิวต่อไปเป็นของ เอ้ยเป็นของ Enderman นะ Skeleton ไปก่อนนะ เอาเอา เอามาผิดเอามาผิดไข่นะ มาผิดไข่นะ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาผิดไข่ โอเค Skeleton เอายิงยิงยิงใช้สเกเอา Skeleton ตายก่อนเจ้านี่ไอ้เจ้าหมูงอก ทำไมเจ้าหมูเอง ไอตัวนั้นมันหัวใจเยอะจังวะ เยอะนี่ ใจ ไม่เอาสู้กับตาตาย สู้กับสเตย์เลยนะ ไอสเตย์ตายก่อนสิ เออไอ้นี่ก็ตายไปด้วยกับผู้เล่น ผมเอาสเตย์มาก่อนเพราะว่า เดี๋ยว Enderman warp นะ ต่อไปเป็นคิวของเจ้าชาดาดาดา เอ้ย ปิกปิกปิก อ้าวอ้าวอ้าว ชาดาดาดาวาร์ปหนี แปลอ๋อ Enderman ชนะ Enderman ชนะเพราะมันวาร์ปหนีอ่ะ ไม่กล้าเลยเจ้า Enderman ต่อไปเป็นคิวของผู้เล่น ผู้เล่นยังไม่ตายแต่ไอไอนี่ตายก่อนอีก ไอ้นั่นตายก่อนสิ เล่นยังไม่ตายแต่ไอ้นั่นตายก่อน แปลกดี แปลกนะฮะ โอเคถึงคราวของซอมบี้แล้วนะ ซอมบี้มามามาเร็ว อ้าว ไอ้นี่โดนเออไอ้ซอมบี้ตายก่อนนะ ไอ้ซอมบี้ตายก่อนเจ้านี่นี่เขาพวกเดียวกันนะ มันยังตาย ดาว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 ไม่มีถอยเด่น ไม่มีถอยเด่น ไอ้เราหัวใจเยอะก็จริงแต่ว่าหัวใจน้อยกว่าไอ้เจ้านี่ แบบเนื้อเน่าเหมือนกันด้วย โอเคต่อไปถึงคิวของไอ้ตัวที่ไม่แพ้แสงแดดนะ ไอ้เจ้านี่ไงมันสามงาบ ชีฟ ไอ้แมลงสาบง่ามยังไม่ได้ทันได้กัดแท้ๆเลย ไอ้ ไอ้นี่ตายก่อนจะได้แมลงสาบง่ามตายก่อนแล้ว ต่อเป็นชัดเกอร์นะ สรุปคือแช็คเกอร์ยังไม่ตายแต่ไอ้เจ้าหมูนั่งโง่นั้นตายก่อนนะ ไอ้ไอ้หมูนั่งโง่นั้นตายก่อนนะแปลก ต่อไป spider slime creeper Blaze ซอมบี้ pillager pillager มา เอาเอาเอา pillager เอาจริงเอาอานี่หน้าไม้ เออไอ pillager ตายก่อน pillager ตายก่อน ผมจะเอาใหม่นะเพราะว่าไอ้นั้นตัวนั้นหัวใจมัน หายไปขีดหนึ่งนะ อ้าวไอ้แมงมุมตายก่อนซะอีก จะไปเพนของเลนฟลาวเดอร์นะ เบดตายก่อนซะอีกต่อไปคิปเปอร์นะ ไอ้นี่ค่ะตอนนี้ตายไปก่อน คิปเปอร์ มานี่ เอา แปลกนะมันไม่ต่อสู้กับคิปเปอร์ คิปเปอร์หันมองหน้าอะไรที่ เออเอาผิดตัว มันไม่ยอมสู้กับคิปเปอร์อะ ไอคิปเปอร์ขอผ่านไปกัน ไม่ดับไอ้นี่มาด้วย เยี่ยม ไอ้นี่ตาย เจ้าบ้าโอ้ย พินเจอร์ไปแล้วไอ้สลาวอย่าง เออไอ้นี่มันวาร์ปมาทำไมวะนั่น ร็อก ไอ้ไอ้นี่มันจัดการทีละตัวนะ คลิปนี้ใช้เวลาทำนานนิดนึงนะ ต่อไปเพนทรอมนะกับลาเวนเจอร์ เพนทรอมอยู่ไหนเพนทรอม ลาเวนเจอร์ ทีเล่นบูท เอนเจอร์ ในแมกมาคิวสไตเดอร์ ริน เล่นซัม ไอ้นี่ ไอ้นี่ผิดบูทไปแล้ว ลูลูชินเนอร์ วี เวก ของข้าวของ อ่ะ เสมันสู้เองทำไมเอาไอ้นี่โดนไปเนี่ย เรียกระเบิด ตกดิน เอ็นได้ไหม ตอนนี้ยังกลางคืนอยู่นะ ต่อไปของ เพนทอมแล้วล่ะ ไอเพนทอมนี่บินนะ มันไม่มีอะไรมาก ไอแม็กมาคิว เป็นไรจากการทีละตัวนะ ราเวนเจอร์ ตัวไหนที่ชนะ ไอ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 เจ้าตัวใหญ่ๆนั่นไอตัว จุดเลือดนั่นตายก่อน ไอแม็กมาคิวไปแล้ว เออรู้แล้วว่าใครช่วยได้ นี่ใช้งาน ใช้งานหน่อยนะ เออจะฆ่าทิ้งเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะฆ่าแกเองนะ เดวินเจอร์ไปแล้วแม็กมาคิวไปแล้วสไตเดอร์ เล็ก เวนิเคเตอร์ โอเค ให้เวนให้ไอ้เจ้า ไอ้นี่ช่วยด้วยกันลาเวนเจอร์ กับ ลาเวนเจอร์อี แต่ไปเวท ไอเวทมันบินหนีนะ เอ๊ะ ไอนี่วิ่งหนี คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะ